สวัสดีค่ะ ทดสอบนะคะ ทดสอบว่าได้ไหมนะคะ ทดสอบทางนี้มั่ง มันจะได้ไหม ลองทำ ลองทำนะคะ เอาเร็วๆ ใครอยู่มา มาทักทายหน่อยเร็วๆ เป็นไงอ่ะ อยากทดสอบเฉยๆ นะคะ ว่า ฮัลโหล ฮัลโหล มาดูดิ มาทักทายหน่อยเร็ว อยากจะดู ฮัลโหล เทส เทส ได้ใช่ไหม โอเคยังน้องนนท์ น้องนนท์เห็นพี่มนต์ชัดไหม ได้แล้วใช่ไหม เออ ใช่ไหม โอเคไหม โอเคเนาะ แต่รูปมันเป็นยังไงไม่รู้อะ หน้าจอ เพราะว่าคอมไม่ได้เปิดไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พี่มนต์เอาเสียงเครื่องนี้ลงก่อน มันคนละเครื่องกันไง เพราะว่าเครื่องนั้นอาจจะยังไม่ได้เปิดไอ้นี่นะคะ ยังไม่ได้เปิดอะไรนะ ยังไม่ได้เปิดจอย โอเคเนาะ น้องนนท์เนาะ เสียงล่ะ เสียงโอเคไหม เสียงก็โอเคไหม เสียงภาพโอเคไหม <laughs> ทดสอบ ทดสอบเฉยๆ นะ เพราะว่าพี่มนต์ยังไม่นี่ พี่มนต์ยังไม่มั่นใจ โอเค โอเค เป็นบ่าว จริงๆ พี่มนต์ยังบ่ทันได้ขึ้นนะ บ่าวพงษ์ เพราะว่าพี่มนต์ลองทดสอบว่าโปรแกรมนี้พี่มนต์ได้บ่ เพราะว่าไอ้โทรศัพท์พี่มนต์มันอันนี้นะคะ มันชาร์จแบตบ่เข้านะ ดีครับ ดีครับ แต่ก็หมุนบ้างครับ ใช่ไหม โอเค โอเค ถ้างั้นน่ะ หมุนบ้างบ่ โอ้ เหรอ พี่มนต์ว่าภาพมันบ่ค่อยอันนี้ไง ภาพมันบ่ค่อยนิ่งเนาะ เออ ใช่ไหม ภาพมันไม่ค่อยนี่ใช่ไหม เดี๋ยวทดสอบดูเฉยๆ นะคะ จริงๆ แล้วมันเป็นเวลาไอ้น้องเขาอีกคนเขาขึ้นนะ แต่ว่าพี่มนต์ลองทดสอบระบบเฉยๆ พี่มนต์อยากรู้ว่าพี่มนต์ขึ้นตัวนี้ได้ไหม แค่นั้นเองนะคะ สวัสดีจ้ะยายพร ข้อยทดสอบระบบเองเฉยๆ เด้อยายพร ข้อยบ่ทันได้ขึ้นไลฟ์ดอก ลองเบิ่งว่าโปรแกรมนี้ข้อยขึ้นไลฟ์ได้บ่หั้นนะ เลิฟแล้ว <laughs> เอาเลิฟแล้วก็เลิฟ มาเลิฟอีกเด้อ บัดนี้เด้อ เวลาเก่าเด้อ บ่าย 3 มาเลิฟข้อยอีกเด้อ เออ ข้อยลองระบบอันนี้ซื่อๆ ข้อยอยากขึ้นไลฟ์ของอันตัวนี้ซื่อๆ ข้อยอยากทดสอบตัวนี้เองหั้นนะ เพราะว่าอันตัวนี้ข้อยบ่ทันได้เคยขึ้นไลฟ์จักเทื่อ เออ เพราะว่าข้อยลองเบิ่งว่าข้อยขึ้นได้บ่หั้นนะ เออ จริงๆ แล้วบ่ทันได้แม่นเวลาข้อยขึ้นไลฟ์ดอก ผมไปธุระข้างนอกก่อนนะครับ ปิดไปก่อนเลยน้องนนท์ พี่มนต์ลองระบบเฉยๆ เดี๋ยวพี่มนต์ขึ้นตอนบ่าย 3 นู่นนะคะ เออ พี่มนต์ลองไอ้นี่เฉยๆ ขอบคุณหลายๆ นะคะ น้องบ่าวพงษ์และกะยายพรนำจ้ะ อันนี้ทดสอบระบบซื่อๆ นะจ๊ะเนาะ อยากรู้ว่ามันใช้ได้บ่เท่านั้นเองนะจ๊ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันตอนบ่าย 3 โอเคค่ะ โอเค